สวัสดีเจ้ามาปะกับพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคเหนือ ประจำวันพุธที่ 8 พฤศจิกายน 2566 เจ้า เฮามาดูสภาพอากาศที่บานมาของตะวานี้ก่อนนะเจ้า โดยตะวานี้ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่ง โดยรายงานฝนสูงสุดวัดได้ 26.6 มิลลิเมตร ที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางเจ้า สำหรับรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคตะวานี้นะเจ้า วัดได้ 36.2 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์เจ้า ต่อไปเฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงแยะเฮอมีหมอกบางในตอนเช้า และในขณะที่มีลมตะวันออก พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทย ลักษณะจะอีนะเจ้าเจ๊ฮื้อภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะนี้นะเจ้า เฮามาดูคาดหมายลักษณะอากาศ24ชั่วโมงตั้งหน้าเจ้า ภาคเหนือตอนบน มีหมอกบางในตอนเช้า และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ20ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ เจียงไฮ้เจ้า อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สำหรับภาคเหนือตอนล่างนะเจ้า มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ20ของพื้นที่เช่นกันเจ้า ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และพิจิตร อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้นะเจ้า ภาคเหนือของเฮาก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะเจ้า ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ตัวนะเจ้า และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถติดตามสอบถาม กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือในตีเบอร์โทรศัพท์ 053-277919 ได้ตลอด24ชั่วโมงเลยนะเจ้า หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน